อันเขาเอาเขาเอาที่นี่นะนี่นะนี่เขาเอา
อันนี้ อันนี้เอาเนาะอ๋อ
นี่เอา
อันนี้ก็หายากเหมือนกันนะครับ หาซื้อยากมาก
โอ้ ยากยากยาก
เนี่ยเป็นอย่างเงี้ยครับ อืม เยอะเหมือนกันนะครับคุณผู้ชม สวัสดีครับคุณผู้ชม มาเจอกันในป่าไผ่แล้วนะครับ พ่อเรียกมาไม่รู้พ่อจะทำอะไรครับวันนี้ เฮ้ย อะไรพ่อดอกงิ้ว
นี่มา
อ๋อ ดอกงิ้วที่เราไปหาตอนเราไปขุดไข่แมงมันน่ะ
เออ เนี่ยเนี่ย
ทำไงพ่อเนี่ย
เขาต้องเอาเนื้อออกอ่ะอันเขาเอาเขาเอาที่นี่นะนี่นะนี่เขาเอา
อันนี้ อันนี้เอาเนาะอ๋อ
นี่เอา นี่
แล้วก็บิดไอ้นี่ใบนี่ออก
นี่นี่มาเอา
อ๋อ นี่ไม่เอาครับ
นี่ไม่เอาเอานี่
อันนี้เนาะ
เขาก็เวียดนี้เอานี่ออกเอาทิ้งเออนี่มาเอาเอาเอาสองอย่างนี้นี่
อ๋อไส้ตรงกลาง อ๋อ อ๋อ โอเค
อันนี้ไปตากนี่
อ๋อ โอเคครับ เดี๋ยวทำงี้จนหมดนะพ่อเนาะ
มันหมดละ
นี่ อันนี้ยังเขียวๆอยู่เลย ตกใหม่ นี่ แล้วก็เด็ดใบนี้ออก
เห็ดไว้ออกนี่ทิ้ง
อ่า อ่า ทิ้ง อันนี้เอาตากแห้งครับ
ตากแห้ง
โอเค ก็ทำเงี้ยครับ เดี๋ยวผมช่วยพ่อทำนะครับ
แบบนี้
จะได้เร็วๆก็จะได้เป็นดอกแล้วก็เนี่ย อันเนี้ยเรียกว่าอะไรไม่รู้ หมวกมันมั้ง <laughs> เอาไปตากเนาะ
อืมหมวกมันอยู่ทางหูมันเอาไปตากแห้งก่อน
ไป ตากแดด ตากแดด แบ่งตากหน่อย จะได้บางๆ จริงๆ ถ้ามีแบบอะไรมาลองแล้วก็กระจายดีๆนะครับ มันจะแห้งเร็ว
ถ้ามันแห้งมันก็เบาไปก่อนนะมันก็บางไปนะ
อ่าเบามันก็มันก็เหลือนิดเดียวอ่ะ เพราะมันจะเหี่ยวเห็นไหม ดอกงิ้วที่เขาขายกันคุณผู้ชมเคยเห็นไหม พอมันแห้งไปแล้วเหลือแค่นี้นะ
อืมนิดเดียวอะ
<laughs> ทั้งหมดเนี่ยเหลือแค่นี้ นี่ครับ
ยกมันน่ะ
อ่า
นี่
เนี่ยก็ตากไว้อย่างเงี้ยครับคุณผู้ชม
ตากไว้ ตากไว้นี่
เดี๋ยวแห้งมาแล้วเราจะเอาไปทำเมนูอะไรยังไงก็รอติดตามนะพ่อเนาะ
อืมแม่นครับแม่น
สวัสดีครับคุณผู้ชม มาเจอกันในป่าไผ่อีกแล้วนะครับ วันนี้ผมได้นี่มา มีปลาแห้งนะครับ แล้วก็ถั่ว แล้วก็จะมีดอกอันนี้ด้วยนะ ผมจำชื่อไม่ได้นะครับ พอดีพ่อให้ซื้อมานะครับ จะมาทำเมนูดอกงิ้วนะครับผม มาดูกัน ดอกงิ้วเราเป็นยังไงบ้างละ ป้า นี่ได้มาแล้ว
ไม่หรอกอะ
ถั่วปลาแห้ง
ถูไปแห้ง
แล้วก็ผักอะไรนะ
เนี่ยดอกดอกตั้งดอกตั้ง
ผัก ผักอะไรอย่างก็ เออดอกตั้ง ดอกตั้ง
อืม
วันนี้ทำเมนูดอกงิ้วเนาะ
ทำไมเราดอกนิ้ว
ดอกงิ้วเรามีไหนแล้วพ่อ
ดอกนิ้วจักอืม
ยังตากไว้อยู่เหรอ
มันจักอ่ะ
อ๋อ นู่นนู่นในตะกร้าคุณผู้ชม
อืม
เดี๋ยวเราไปดู
จักไปแล้ว
อันนี้ผ่านไปเกือบสองอาทิตย์แล้วนะ
อืมมากะ
มา มาดูกัน ดอกงิ้วเราจะเป็นยังไงนะครับ ดอกงิ้วเราเป็นยังไงบ้างแล้วครับ
อย่างดีขนาดเนอะ
อ๋อ โอ้ย
นี่
นี่คุณผู้ชม
ทำมาอย่างนี้
แห้งดีมากเลย
อืม
อืมโอ้มันเหี่ยวไงนี่แข็งแข็งโป๊กเลยคุณผู้ชม
เหี่ยวรู้เนี่ย
อันนี้เป็น
เป็นหูมันอ่ะ
หัวมันเนาะ
อืม
อันนี้ดอกงิ้วใหม่ๆเลยคุณผู้ชมอันนี้คือได้แล้วพอแห้งได้แล้วใช่ไหม
อย่างไรล่ะทำทำอาหารในตอนนี้
เนาะเอาแล้วเมนูอะไรพ่อวันนี้ดอกงิ้วเรา
วันนี้ติดเกี่ยงผักรวมส่วนหลอกงิ้วนะปลาแห้งนะ
อ๋อแกงผักรวมใส่ดอกงิ้วแล้วปลาแห้ง
อืม อืม
เอาแล้วผักเรามีไหนผมเอามาแก
ผักไปช่อก่อน
อ๋อไปหาผักก่อน
ผมไปช่อก่อนก่อน
โอเคครับไป เดี๋ยวเราไปหาผักกันก่อนวันนี้จะเป็นเมนูดอกงิ้วนะครับ อ๋อพ่อเตรียมตะกร้าไว้นี่จะไปหาผักเหรอ
เตรียมละผมไปหาผักก่อน
โอเคครับไปเดี๋ยวไปหาผักไม่รู้จะได้ผักอะไรกันบ้างนะครับ ได้ตะกร้ามานี่
อืมอะไรเขาทานเนอะ
ได้ผักตลอดเลย
อ๋อ
<laughs> ไป
เขาทาน
อ๋อแถวนี้เหรอพ่อ
อืมแถวในนี้เนอะแถวนี้มีหมดเนี่ยปลากูดอะ
เอาผักอะไร อ๋อผักกูดโอ้นี่นี่เห็นแล้วเห็นแล้วอ๋อ
อืมปล่อยไปทั้งรวมเนอะเอาในเป็นไปเนอะ
อ๋อพ่อไปหานู่นเหรอโอเคครับโอ้นี่ผมเห็นแล้ว นี่ผักกูดโอ้โห นี่ครับ อืม อืม โอ้ย ผักกูดสวยๆเลยคุณผู้ชม โอ้นี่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  นี่ อืมเยอะเหมือนกันนะครับคุณผู้ชมผมได้ประมาณนี้นะครับผมไปดูของพ่อโอ้ยทำไมพ่อได้เยอะจัง ไหนพ่อได้อะไรบ้าง
อืมในพักหนามด้วยนะเนี่ย
ผักหนาม
อืมนี่ยัน
อ๋อมีผักหนามด้วยผักกูดด้วย
พักกูดอะไรอยู่กะ
นี่ของผม ได้พอไหมพ่อเนี่ย
ไปชอบพักนาโชนเนี่ยมั้งกะ
อ๋อ
มาปอกกันอ่ะ
โอเคโอเคจะหาไปหาผักอีกหลายอย่างอยู่นะครับ
นี่อะไรยังอยู่
มาถึงสวนเราแล้วนะครับคุณผู้ชมโอ้พึ่งเต็มเลยพ่อ
ที่หลอกนั่นหลอกผักกาดนั่นน่ะ
ดอกมันดมดอกผักกาดนะครับอ่ะแล้วเราจะเอาอะไรพ่อในสวนเนี่ย
นี่ นี่ปวดเดียวนี่
ผักอะไรนะผักขี้หูดเอาเอาลูกมันเหรอ
ผักขี้หูด เอาลูกมันเลยกะ
นี่ดอกสีขาวใช่ไหมพ่อ
ดอกสีขาว
แต่ลูกมันจะเป็นอย่างนี้
อืมนี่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 ลูกมันนี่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 
อืม
นี่
ครับ
ปาดเอาเนี่ย
อืมโอ้ยนี่นี่สวยพ่อนี่นี่
นี่ นี่
นี่ เนี่ยเนี่ยเนี่ย
นี่ใหญ่ๆนี่
นี่นี่ข้างล่างเนี่ยแก่แล้วเหรอแก่ไหมได้ไหมเนี่ยเนี่ยข้างล่างอืม
เนี่ยเนี่ย อืมกี่ป่องเขาไปชอบไปใช่เอากับใช่หนุ่มมากอะ
อืม
นี่ก็
ผักขี้หูดเยอะเลยครับผักขี้หูดทั้งนั้นเลย
นี่เอานี่หลอกหลอกหลอกพักเพชรอะ
อันนี้เหรอ ผักเพชรอ๋อผักเพชรก็คือผักคาดนะครับ
อืม
มันจะออกเผ็ดๆหน่อยถาม เอฟ ซี แล้วเขาเรียกว่าผักคาด
ผักคาดเหรอ
ครับ
เขาบอกผักเพชรเนี่ย
เขาห้องผักเพชรเนาะมันจะออกรสเผ็ดๆไงเลยเรียกผักเพชรมันไม่ค่อยมียอดอ่อนเนาะเพราะน้ำมันแก่หมดแล้วเนี่ย
มันเกี่ยวเอาหลอกมันนะกะหลอกมันก็อืมมันมันมีอยู่ปลายหนุ่มมันมีอยู่นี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 ่
เอาดอกมันเหรอ อืม เดี๋ยวเราไปที่กระท่อมป่าไผ่แล้วครับผมมาดูกันเราได้ผักอะไรมาบ้างนะครับผม เริ่มมีพริกมีมะนาวมีผัก
นาว
หนามผักกูด ผักคาดแล้วก็ผักขี้หูด
ผักกีด โอ้
มีปลาแห้งนี่พ่อเรียกถั่วอะไรเนี่ย
เนี่ยโถมันหมู
ถั่วมันหมูเหรอ
โถมันหมู
อ๋อนี่ถั่วมันหมูคุณผู้ชม
อืม เออ
อืมเป็นอย่างนี้ครับ นี่ พ่อเรียกถั่วมันหมูนะ
อืมโถมันหมู
บ้านคุณผู้ชมเรียกถั่วอะไรครับคอมเมนต์บอกหน่อย
ดอกตั้ง
ดอกตั้งนะครับนี่ อันนี้ก็หายากเหมือนกันนะครับหาซื้อยากมาก
โอ้ ยากยากยาก
เนี่ยเป็นอย่างเงี้ยครับ แถวบ้านผมเรียกดอกตั้งนะครับ อันนี้ไม่ใส่หมดมั้งพ่อ
โอ้ไม่หมด
<laughs> ไม่หมดนะอันนี้เก็บไว้เนาะ
เก็บไว้ก่อนทางอีกทางเก็บไว้ได้ละ
อ๋อ
มือมือเลี้ยงปอกเก็บ มือมือเจ้าไปตากอันนี้นี่นะ
อ๋ออ๋อคือต้องเก็บทุกวัน
อืม เก็บทุกวันเอามาเก็บน้ำมืออ่ะ
อ่าน้ำเหมยน้ำค้าง
อืมนั่น
ต้องเก็บเก็บทุกเย็นพ่อบอก
ผักกูดผักน้ำนี่เนาะ
ครับ นี่อันนี้ก็จะเป็นผักหนามนะครับ โอ้ผักหนามนี่บีบอย่างนี้
นี่นี่อ่ะ
บีบบีบแล้วก็เด็ดอย่างนี้
นี่
อ่าผักหนามไม่ต้องบีบอย่างนี้นะต่อไปดอกตั้งดอกตั้งเอาไงพ่อ
นี่
อ๋อนี่ เอาก้านไม่กินหรอพ่อ
การมันกินอยู่กินอยู่การหนุ่มมันเอาอยู่
อ๋อ เอาที่แกะๆออก
เกะออกนี่อะไรอะไรหมดอ่ะเนี่ย
ครับ
ผักคิวก็เอาที่มันอ่อนๆนี่
ลูกอ่อนมัน อืมอย่างนี้ อ๋อดอกมันด้วยเอาดอกมันด้วย
เอาหลอกมาเลยกะ นี่
อืมครับ เรียบร้อยครับผมเตรียมเครื่องไว้หมดแล้วนะครับเอาเครื่องปรุงมีอะไรบ้างพ่อ
นี่เครื่องปรุงเหล็กชะโลดผงถั่วเน่าเกลือในเปียงน้ำจิ้มนะครับนี่ มะนาวกับหอมแดงและพริกนี่นะครับปลาแห้ง
ก็จะมีดอกงิ้วด้วย
ดอกหิ้ว
แล้วก็ผักรวมนะครับที่บอกไปเมื่อกี้นะครับผม
ผักรวม เอากระทะลงเตาแล้วครับ ตามด้วยน้ำนะครับ
อันนี้ไม่ตำเครื่องอะไรหรอพ่อ
ผมไม่จำอันนี้ไม่จำเครื่อง
อ๋ออันนี้เป็นสูตรละฉาน
มันสุดละสามเนี่ยสุดละสาม
ถ้าแบบง่ายๆเนี่ยจะเป็นสูตรละฉานนะครับ
เกลือนะครับ ชูรสนะครับผงถั่วเน่านะครับนี่
ปรุงรสสามอย่างเนาะ
ปรุงรสตามยัง
ตามด้วยปลาแห้งเลยเหรอพ่อ
ตามไปยังเลยค่ะ
อ๋อ
โอ้แข็งเลยนี่ครับ โอ้โหแข็งขนาดเลย
ปลาแห้งนี่ก็จะทำให้น้ำแกงเข้มข้นนะครับผม
เข้มข้น ดอกงิ้วนะครับนี่
โอ้ใส่ดอกงิ้วตามลงไปเลย
ด้วย ตามไปถูนะครับ
ผักพวกนี้มันสุกยากนะพ่อเนาะ
มันสุกยาก
ปลาอะไรเงี้ยเราต้องต้มไว้นานๆนะครับก็ใส่ก่อนเลย
ปิดผาแล้วครับ
ระหว่างนี้เราก็จะล้างผักไว้ก่อนนะครับ
ล้างผัก
เอาเอาผักแช่น้ำไว้เนาะ
อืมกินได้ไหมนี่
เป็นฝุ่นเป็นดินมันจะได้แบบจมลงไปนะครับ
ทำน้ำจิ้มนะครับนี่
อื
ไอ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 
มอืมกลิ่นสุดยอดเลย เกลือเนาะ
เกลือ
ตามด้วยชูรสครับ มะนาวนะครับ ต่อไปใส่น้ำมะนาวครับ
ใช้เดือมะนาวนะ
อ๋อยังไม่ใส่เหรอ
ลอกแกงชุกก่อน ลอกแกงชุกก็ใช้มะนาวลงไปใส่น้ำเกี๊ยวลงไปล่ะ
อ๋อ อ๋อ จะใส่น้ำแกงลงไปด้วยครับ
อ่าโอเค
อันนี้ก็เตรียมไว้อย่างนี้ก่อนนะครับผม อันนี้ก็ผ่านไปเกือบสิบห้านาทีแล้วนะครับผม นี
โอ้จับแล้วจับแล้ว
่ อืม
ปิดฝาไว้นะครับ
โอ้ฝาก็ใหญ่มากครับ
<laughs>
มาดูครับผม เฮ้ย ดูครับ อืมพลิกด้านนะพ่อเนาะ
ที่ร้าน
ดูน้ำน้ำแกงดิ
โอ้
เข้มข้นนะคุณผู้ชมดูสีดิ
โหสุดยอดเลยนะ
นี่แค่ใส่ถั่วเน่ากับปลาแห้งนะครับมันเข้มข้นมาก
ปิดฝาไว้กำนะครับ
อีกรอบนะ
แบบเดียว
เปิดดูอีกรอบครับ จื๊บ
ถูกแล้วถูกแล้ว
เรียบร้อยครับคุณผู้ชม แกงผักรวมครับผม
เตรียมถ้วยด้วยนี้
เต็มถ้วยแน่นอนครับ ดอกงิ้วของเรา ปลาแห้งด้วยนะครับ
โอ้เตรียมถ้วยเลยเหรอโทษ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 
ผักเน้นๆครับผม
โอ้ โหหนักขนาดนี้
เดี๋ยวทำน้ำจิ้มกันต่อนะครับผม
ใช้มะนาวก่อนนะครับ อ่า
ตามด้วยน้ำแกงครับ
ไล่ละครับน้ำจิ้มของเขานะครับ
เรียบร้อยครับผม พอจะทำการชิมแล้วครับผม แกงผักรวมใส่ดอกงิ้วและปลาแห้งนะครับ อะไรพ่อ
ดอกงิ้วนะครับนี่
อืม
นี่ครับผมลองจิ้มนะครับ อีกาหม้อขนาด อีกาหม้อขนาด อีกาอีกาหม้อขนาด
อืม
แกงผักรวมชุดยอด
รสชาติเป็นไงครับรสชาติเป็นไง
รสชาติมันนี่นะดอกงิ้วเนี่ยมันมึนหน่อยแต่มันมัน มันมันนะ
อ๋อ
มันมันหน่อยมึนหน่อยมันกึดกึดอ่ะ ก็ กินกินดอกตั้งอ่ะแล้วดอกงิ้วมันเข้ากันเนอะน้ำผงถั่วเน่าน้ำปลามันเข้ากันนี่ขนาดละ
อืม ใช่ปลาแห้ง
เราผักผักมารวมกันนะมันชุดยอดเลยอ่ะ
อืม
หม้อขนาดนี้ โอ้
อืม
ชุดยอดเข้านี่ขนาดละเข้มข้นขนาดเลย
อะไรพ่อ
ขอแตงมือนะครับ
ดอกตั้ง
กับต่างกับดอกต่างนะเนี่ยนี่ นี่
กับน้ำจิ้มเนี่ยครับ
โอ้ อืม
อืม
ของดีขนาดละ
<laughs> จริงครับน้ำจิ้มเนี่ยกินกับแกงผักเนี่ยมันสุดยอดเลยครับ
อืมอืม อ่าขอใช้มือนะครับขอใช้มือ มันเข้ากันดีเนี่ย
ดอกงิ้วไม่แข็งเนาะ
ดอกนี้ไม่แข็งนี่
เราเราต้มนานนะคุณผู้ชมมันก็จะแบบ มันจะนุ่มๆเลยอ่ะ อืม อยากกินมากเลยน้ำจิ้มเนี่ยสุดยอดจริงมันจะมีกลิ่นเฉพาะของมันอ่ะ
อืม น้ำน้ำจิ้มมันนะเปรี้ยวเผ็ด
เผ็ด
กลิ่นหอมเลยสุดยอด
อ่ากลิ่นหอมแดงเข้ามาก
เข้ากันอะไรอย่างเนาะ เนี่ยน้ำจิ้มเนี่ยมันเข้ากันขนาด เผ็ดกว่าเผ็ดดีนะเผ็ดเปรี้ยว อืมครับอืม
ถั่วถั่วถั่วนี้มันๆนะ
อืมถั่วในมัน ถั่วมันหมูอ่ะ อืม
อืม
อืม แกงผักรวมมันสุดยอดเนอะ
ครับ
หลายอย่างนะ
มันมีผักหลายอย่างกินมันหลายอย่างอะพ่อเนาะ
อืม หลายอย่าง
รวมๆกันแล้วมันสุดยอดอ่ะเข้ากันครับ
อืม <coughs> น้ำจิ้ม
ดอกตั้งนี่รสชาติเป็นไงพ่อ
ดอกตังในมีรสชาติมันแค่ขมหน่อยนะขมกลมๆก็ขมหน่อยเดียว
อืม ครับ อืม
มันก็มีกลิ่นของมันอ่ะ
ครับ อืม
อ่าสุดยอด
น้ำจิ้มเน้นๆ อืม มาครับขอนั่งกินแกงผักรวมกับพ่อหน่อยนะครับน่าอร่อยมากครับผม นี่เยอะๆกินกินเล่นเลยก็ได้นะพ่อเนาะ
ได้กะอย่างนี้ได้นักขนาดอะ
เพราะผักมันเยอะอยู่แล้ว นี่อืม อืม
อืมก็พอมั้ย
อืมน้ำเข้มข้นมาก
เลือด
อืม
แกงผักรวมมันอร่อยนะ
ถ้าตอนเราปรุงอ่ะ มันเหมือนจะไม่มีอะไรนะ
อืม
อืมถ้าผักกูดมันจะลื่นๆนะพ่อ
อืม
ดูนี่นะ ดอกงิ้วก่อน อืมดอกงิ้วก็ไม่เหนียว
เหนียว <coughs> กรึบกรึบดีนะ
เปิดเลย อืม ผมชอบน้ำแกงมากเลยมันเข้มข้นมากคุณผู้ชม
อืม
อ่าสุดยอด เฮ้ย ผมกินโดนเนี่ย ดอกผักคาดอ่ะผักเพชรอ่ะ
อืม
กลิ่นแรงมาก
เผ็ดเนี่ยช้าๆหน่อยเนอะ
จะออกเผ็ดหน่อยอืมซ่าๆหน่อย
โอ้
อืม กลิ่นปลาแห้งมันเข้ามากเลยพ่อ
สุดยอดอ่ะ
อืม
ข้าวแกงผักรวมเนี่ยนะใส่ปลาแห้งก็หม้อเรื่องกลิ่นมันเข้ากันหมดนะ
ครับ ขอน้ำจิ้มหน่อย จิ้มนี่เหรอ
อ้าว
ผมชอบมากเลยน้ำจิ้มแบบอืม อืมว้ายเผ็ด เผ็ดเปรี้ยว
อืม
มันเข้ากับแกงนี่มากเลยเผ็ดเปรี้ยวแล้ว อืม นี่ครับ แล้วถั่วมันมันมากเลยพ่อ
ถั่วมันถั่วมัน
ถั่วอย่างนั้นถั่วมันหมู
ถั่วมันหมู
มันจริง อืม อืม
แกงฉาบไปยังให้ปลาแห้งมันขึ้นเข้ากันครับ
อืม ผมชอบกินปลาแห้งมาก
อืม ข้าวแกงผักรวมอย่างนี้
ครับ
อืม นี่นะครับอืม
อืม
น้ำจิ้มชุดยอดเนาะ เผ็ดก็เผ็ดเปรี้ยวก็เปรี้ยวเข้ากันดีอ่ะ
ครับ อืม ผักเยอะเลยครับ อืมอ๋อเนื้อเนื้อเนื้อปลาเนื้อปลาเน้นๆเอาเลย
อืม นั่น
เนื้อปลาก็ยังอร่อยอยู่ อืม อืม
อืม อืม <coughs> ปลาหนัง
ครับ
อืม
อืม
เหมาะเหมาะ บ่ว่าแกงผักนะนะ แต่ผักถั่วเน่ามันเข้มข้นดีเลยนะ
ใช่
รสชาติขึ้นมาเลย
ใช่ แปลกเนาะ แค่ผงถั่วเน่าใส่ลงไปแล้วมันเข้มข้นมากคุณผู้ชม
อืม ของถั่วเน่าเนี่ยมันขึ้นสุดยอดเนอะ
ดอกตั้งแล้วก็ถั่วมันหมู
เหมือน
อืม
ดอกตั้งดอกงิ้ว สองสามอย่างหลายอย่างอ่ะ
อืม ถ้าแบบ เราทำ แกงง่ายๆอย่างเงี้ยใส่เครื่องปรุงง่ายๆแล้ว พอมากินแล้วมันมีรสชาติอะผมนึกถึง
อืมนั่น
ทีมงานพี่ดีเจภูมิอะ ที่แกมากินแกงถั่วแปบอะไรที่เราใส่
อืมจัดการอ่ะ
จะก้านอะเขานึกว่าจะจืดๆไงแต่รสชาติมันเข้มข้นอย่างเงี้ยมันเข้มข้นมากนะคุณผู้ชมมันไม่ได้แบบเค็ม
อืม เข้มข้น
หวานหรือเผ็ดอะไรนะแต่มันมีความกลมกล่อมของรสชาติมันนะครับ
ผงถั่วเน่านั่นแหละ มันเข้มข้น
ครับ ถั่วถั่วเน่าอ่ะ มันก็จะคล้ายๆแบบ กะปิปลาร้าอะไรพวกนี้เนาะมันทำให้อาหารเข้มข้นไง
อืม นี่ไง อืม
อืม
ไม่หมวกมันเลยเนอะ
อ๋อหมวกหมวกดอกงิ้ว
อืมอืมหมวกนิ้ว นี่ครับหมวก
นี่หมวกมันหมวกมัน
อืมหมวก เกือบเกือบเลย
อันนี้เป็นผักหนาม ผักหนาม
พักน้ำก็นิดหน่อย
อืม
พักทีนิดนิดหน่อยพักลม
ผักหนามนี่มันแบบ
เจียง
มีรสชาติแบบ มีขมนิดๆนะพ่อ
อืมไม่นิดหน่อย
ทำให้คันอะไรยิบๆหน่อย อันนั้นรสชาติมันใช่ไหมพ่อ
รสชาติมันพักน้ำ
อืม อืม แพง อืม มาว่าปิดท้ายคนละคำ
อืมอืม
อืมแบ่งถั่วกันคนละอัน ปิดท้ายแล้วครับหมดเลย
นี่ครับผมปิดท้ายครับ
ถั่วเอาถั่วมันถั่วมันหมูพ่อไม่ได้เหรอ
อะไรกันนี่ลุง
อ๋อ อือหือ
อืม
นำ
สุดยอดวันนี้
น้ำจิ้มมัน แค่นี้พอ อืม อิ่มแล้วพ่อเนาะ
อิ่มเต็มที่แล้วครับ
วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนที่ติดตามนะผมถ้าชอบก็ฝากไลค์ฝากแชร์ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับไปนะพ่อเนาะ
ครับผม
ไปแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมทุกทุกท่านนะครับวันนี้เกียงพักรวมเฉยหมอกงิ้วนะครับกับป่าแห้งนะครับ
หมดแล้ว